มาเที่ยวที่วัดนางสาวนะครับ วัดนางสาวตั้งอยู่ที่ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มีประวัติเล่าว่าเมืองสาครบุรี คือเมืองทะเลตอนใต้ของกรุงศรีอยุธยา เกิดสงครามในพม่า ชาวไทยกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้อพยพหนีมาตามริมแม่น้ำท่าจีน ชาวไทยก็ได้ช่วยกันต่อสู้กับทหารข้าศึก จนได้ชัยชนะ จึงตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ในกลุ่มนี้มีพี่น้องสองคน เคยอาศัยในโบสถ์เก่าที่หลบภัยนะครับ จึงได้อธิษฐาน ถ้ารอดตายก็จะบูรณะโบสถ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้บูรณะโบสถ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่าวัดนางสาว พามาชมโบสถ์ก่ออิฐ มีฐานโค้งเป็นรูปเรือสำเภา มีประตูออกเข้าออกเพียงด้านเดียวนะครับ ชาวบ้านเรียกโบสถ์มหาอุด เป็นศิลปกรรมที่นิยมสร้างในกรุงศรีอยุธยานะครับ นิยมสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เวลาพระสงฆ์สร้างพระปลุกเสกพระ ก็จะนิยมมาปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนะครับ เพราะโบสถ์มหาอุดจะมีความขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว หรือใครได้เข้ามาในโบสถ์มหาอุด ก็จะล้างสิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นอมงคลออกจากตัวนะครับ นี่คือพระประธานหลวงพ่อมหาอุดมีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ ต่อมาเราเดินมาไม่ไกลนะครับ มาไหว้หลวงพ่อป่าเลไล ซึ่งทางขึ้นวิหารก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ เราก็เดินขึ้นมาในวิหาร มาไหว้หลวงพ่อป่าเลไล ลิงที่อยู่รูปปั้นลิงที่อยู่ด้านข้างหลวงพ่อป่าเลไลนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองที่อยู่ด้านหน้าหลวงพ่อป่าเลไล หลวงพ่อป่าเลไลท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากราบขอพรท่านได้ต่อมาเราห่างจากหลวงพ่อป่าเลไลไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นวิหารของหลวงพ่อดำนะครับ ซึ่งหลวงพ่อดำท่านเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ นี่คือวิหารของหลวงพ่อดำนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกหลวงพ่อดำก็คือสมัยก่อนเจ้าอาวาสจะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่แทน โบสถ์มหาอุดนะครับ ท่านก็ได้หล่อพระประธานไว้ แต่อุโบสถหลังใหม่ไม่เคยเสร็จสักทีนะครับ จน พระพุทธรูปกลายเป็นสีดำจึงเรียกหลวงพ่อดำ จนถึงทุกวันนี้หลวงพ่อดำท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มีประชาชนหลั่งไหลมาขอพรท่านก็สำเร็จ บนบานศาลกล่าวก็สำเร็จก็มาไหว้ท่านเยอะ แยะมากมายนะครับ ที่วัดแห่งนี้ก็จะมี โบสถ์มหาอุตม์มีหลวงพ่อดำหลวงพ่อวัดป่าเลไล ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องอวดของขลังชาแนล